สวัสดีค่ะ มาดามแองเจิ้ลผู้หญิงศิวิไลจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Angela กะTarot 3855 ช่อง YouTube นะคะ ช่องแห่งการดูดวง ด้วยจิตวิญญาณ จิตสัมผัส Intuition และนำกฎแรงดึงดูดมาปรับใช้นะคะ วันนี้จะเป็นการอ่านไพ่นะคะ เป็นดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือน ธันวาคม 2564 นะคะ เป็นของท่านที่เกิดในวันศุกร์ค่ะ จะเปิดพลังงาน Energy นะคะ ให้ 5 ใบนะคะ การงานการเงินสุขภาพโชคลาภนะคะ พลังงานที่เข้ามาชมนะคะ ไม่ว่าท่านจะเป็นท่านสุภาพบุรุษหรือท่านสุภาพสตรีนะคะ ให้เอาไปปรับใช้กันได้หมดเลยนะคะ ก็ ช่องนี้นะคะ ใช้การดูดวงแบบ จิตสัมผัสนะคะ เดี๋ยวจะพูดซ้ำนะคะ เชิญนะคะ พร้อมแล้วนะคะ มาดามรบกวนนะคะ หาก Energy ของไพ่ ในระหว่างที่มาดามอ่านไพ่นะคะ หรือท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเกิดไปตรงกับเรื่องราวของท่านใดท่านหนึ่งนะคะ ก็อย่าอินกับไพ่นะคะ แล้วก็ให้เอาไปปรับใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของคุณในวันนั้นนะคะ ในเฉพาะเดือนธันวาคมนี้เท่านั้นนะคะ 2564 ค่ะ พลังงานไพ่ Energy จะออกมาเช่นไร เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันเลยนะคะ มาดามจะจับไพ่ 5 ใบนะคะ ให้กับเจ้าชะตานะคะ คือคนที่เกิดในวันศุกร์ค่ะ เดี๋ยวก็จะมีไพ่ขยายนะคะคำแนะนำและก็ บทสรุปให้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เรามารับฟังกันเลยค่ะ อย่าลืมว่าการดูดวงโดยภาพรวมนะคะ เป็นการดูดวงแบบ ใช้วิจารณญาณนะคะ ไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะคะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ The Death นะคะ คนที่เกิดในวันศุกร์เดือนธันวาคมนี้นะคะ ใบแรกเจ้าชะตาก็ได้ The Death เอ่ยนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ แบบ ก่อวอร์ดมาแล้วนะคะ มีเรื่องที่คิดมาก่อนนะคะ คิดล่วงหน้ามาก่อนนะคะ ตามด้วย Princess ถือดาบเลยนะคะ Princess ถือดาบนะคะ จ้องมองไว้เลยนะคะ กะเกณฑ์นะคะ ตั้งเขามาแล้วค่ะ เรื่องที่จะเกิดขึ้นนะคะ จะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่อง ความรักหรือยังไงก็ได้นะคะ แต่เราดูกันใน energy ของการงานการเงินสุขภาพนะคะ ก็เป็นไปได้นะคะ 7 เหรียญนะคะ ทำงานมาแบบขยันขันแข็งมากนะคะ ตามด้วย 4 ไม้เท้าเลยนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ แล้วก็ The Fool นะคะ อาจจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคนที่เกิดในวันศุกร์นะคะ ในเดือนธันวาคม 2564 นี้นะคะ Energy นะคะเป็นเหมือนกับว่าจะมีการ อะไรเกิดขึ้นในแบบฉับพลันมากๆนะคะมาดามเริ่มพูด วนไปวนมาแล้วนะคะช่วงนี้เป็นเวลาดึกแล้วของเวลาที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะมาดามมีโอกาสก็รีบทำให้ทันทีค่ะเป็นคลิป รายเดือนแบบนี้นะคะมีไพ่ของพลังงานสี่เสาแบบนี้นะคะสี่ไม้เท้านะคะ หรือว่า Four of Wands นะคะเรื่องของครอบครัวเรื่องของบ้านหรือเรื่องของที่อยู่อาศัยจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันนะคะตามไปด้วย The Fool ค่ะ พลังงานแบบนี้นะคะคุณขาพลังงานแบบนี้นะคะ เราจะต้องปล่อยวางในทุกๆเรื่องที่มันจะเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ เกาะแขนกุมมือกันไว้ให้ดีๆนะคะคนที่เป็นคู่รักนะคะคนที่เป็นครอบครัวนะคะคนที่รู้จักกันมานานแสนนานนะคะมีอะไรที่ไม่เข้าใจกันการุณานะคะเคลียร์กันให้จบก่อนที่จะ ปีใหม่จะมาถึงนะคะแล้วก็ราชินีถือถ้วยเลยเห็นไหมคะคุณขาคุณเอาอยู่นะคะเรื่องทะเลาะกันลิ้นกับฟันนิดๆหน่อยๆแต่มันไม่ยังไม่ถึงขั้นทะเลาะกันค่ะเป็นเรื่องงานเรื่องการเป็น energy ของการทำงานที่ก็ เห็นไหมคะ ราชินีนะคะข้างบนเป็น เจ้าหญิงถือดาบข้างล่างไพ่ขยายเป็นราชินีถือดาบโอเคจ้องจะหาเรื่องกันและกันหรือเปล่านะคะเหมือนกับพลังงานของคู่รักนั่นไงว่าแล้วก็ออกมาเลยนะคะ The Lovers นะคะคุณยังแยกกันไม่ได้หรอกค่ะไปต่อนะคะคนวันศุกร์ขาพลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะเป็นตัวของคุณเองหรือว่าคู่ของคุณคนที่เข้ามาชมสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีได้หมดปรับใช้นะคะคุณยังไงก็ยังต้องคงอยู่นะคะยังต้องเดินไปด้วยกันร่วมทางกันนะคะผ่านปีใหม่แล้วนะคะอาจจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นนะคะ คุณไม่ได้ทะเลาะกันละค่ะแต่ว่า มันเหมือนกับว่าการปีนเกลียวกันนะเรื่องงานนะคะคุณขา เงินไม่ค่อยจะตอบโจทย์เท่าไหร่บางท่านที่อาจตกงานอยู่เนี่ยนะคะคุณขาทำงานไปนะคะ เกิดจะต้องออกจากงานอย่างกระทันหันนะคะเพราะเป็น The Death นะคะมันเปลี่ยนแปลงมาแล้วนะคะมันเริ่มต้นมาตั้งแต่เมื่อปลายปีปลายเดือนที่แล้วหรือว่า2เดือน3เดือน4เดือน5เดือนที่แล้วนะคะว่าอาการตกงานมันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะคุณขามองหางานใหม่ทันทีเห็นไหมคะPrincess ถือดาบนะคะคุณก็สู้นะคะงานอะไรหนักเอาเบาสู้คุณสู้ทุกอย่างนะคะแต่ตอนนี้มันยังไม่ถึงช่วงจังหวะนะคะก็ให้ปรึกษาคู่ของคุณปรึกษาคนในบ้านของคุณนะคะสีไม้เท้าแบบนี้นะคะคุณต้องการที่อยู่อาศัยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะทำใจร่มๆนะคะ เดี๋ยวจะมีผู้ใหญ่นะคะช่วยเหลือคุณได้เห็นไหมคะเป็นราชินีถือถ้วยแบบนี้แล้วก็ตามด้วยราชินี ถือดาบนะคะผู้ใหญ่นะคะปรึกษาผู้ใหญ่นะคะ เรื่องที่อยู่เรื่องที่พักเรื่องที่อาศัยนะคะส่วนคู่ของคุณนะคะหากทำงานด้วยกันนะคะ เงินนะคะไม่พอใช้ในครอบครัวนะคะคุณขาอันนี้เป็นอะไรที่ จะต้องชี้แจงนะคะ นะคะอย่าทำอะไรลับหลังซึ่งกันและกันนะคะเรื่องงานของคุณนะคะเป็นลักษณะของคนที่เหมือนกับไม่มีงานประจำทำนะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันเลยนะคะคุณนะคะมองหางานอยู่นะคะไม่ทราบว่ามีงานออนไลน์ทำอยู่หรือเปล่าช่วงนี้เทรนมากเลยนะคะคุณขาโลกปัจจุบันนี้นะคะโลกของไซบอร์กนะคะโลกของไอทีเพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ ยังไม่เข้ามาอยู่ในโลกออนไลน์ยังไม่ทำงานไอทีเนี่ยนะคะเชยนะคะคุณขานะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะยิ่งมีโรคระบาดโควิดออกมาแบบนี้นะคะมาเยือนโลกเรานะคะ การทำงานออนไลน์นี่เป็นอะไรที่ปังและ work มากค่ะคุณขาถ้ามี energy ตอนนี้นะคะเงินเริ่มไม่พอใช้แล้วใช่ไหมทำงานเพียงอย่างเดียวไม่ตอบโจทย์นะคะต้องหางานอีกนะคะเห็นไหมคะคุณขา The Justice ออกมาแบบนี้คุณขา ให้ ปรึกษาหารือกันดีๆนะสิ่งที่คุณหวังมันจะไม่ได้อย่างที่หวังสิ่งที่คุณคิดมันจะไม่ได้อย่างที่คิดนะคะปรึกษาผู้ใหญ่นะคะเห็นไหมคะ ผู้ใหญ่ของคุณที่คุณปรึกษาอยู่เนี่ยพี่ป้าน้าอาหรือว่าคนที่รุ่นโตกว่าหรือเป็นเจ้านายคุณก็เป็นไปได้นะคะ บางครั้งอารมณ์นะคะ ของตัวคุณเองหรือว่า เจ้านายผู้ใหญ่ที่คุณจะเข้าหาเขาเป็นสุภาพสตรีนะคะเพราะว่าเป็นราชินีทั้งสองใบเลยเห็นไหมคะใบหนึ่งเป็นถือถ้วยใบหนึ่งถือดาบนะคะ ผู้ใหญ่ท่านนี้นะคะที่คุณคบแล้วก็ให้การนับถือนะคะเขาจะให้คำปรึกษากับคุณนะคะแต่ต้องเข้าให้ถูกจังหวะนะคะเห็นไหมคะดูหน้าเธอสิคะดูหน้าของ คุณสุภาพสตรีท่านนี้นะคะ ค่อนข้างจะเกรี้ยวกราดนะคะดูอารมณ์ด้วยนะคะปรึกษานะคะปรึกษาได้ค่ะแต่ว่าที่สุดนะคะ ออกมาเป็นก็เขาก็ยังเมตตาคุณค่ะคุณไม่ต้องกลัวนะคะทุกสิ่งทุกอย่างถูกจัดวางไว้หมดแล้วอ่ะเรามาดูคำแนะนำกันเลยนะคะ คนที่ตกงานเดี๋ยวคุณจะหางานได้ไหมเดี๋ยวดูซิคำแนะนำว่ายังไงคะ คำแนะนำออกมาบอกว่าสู้ต่อไปค่ะไนท์ถือไม้เท้าค่ะอัศวินถือไม้เท้านะคะงานนะคะต้องทำค่ะคุณค่ะต้องทำงานไม่ว่าเป็นงานอะไรหนักเอาเบาสู้เราจะนิ่งดูดายไม่ได้นะคะคุณขาแล้วตามด้วย8ถ้วยนะคะรักษาอารมณ์ใจนะคะในเมื่อคุณตั้งใจเห็นไหมคะเห็นดวงดาวไหมคะมองไปนะคะคุณเลือกเอาสักอย่างหนึ่งคุณมีงานให้เลือกให้ทำมากมายนะคะเพราะฉะนั้นคนที่มีความสามารถอย่างคุณนะคะคนที่เกิดในวันศุกร์เดือนธันวาคมนี้นะคะคุณมีความสามารถนะคะคุณอะ เป็นคนที่ไม่เกี่ยงงานคุณขามีเรื่องของสามดาบเกิดขึ้นนะคะอันนี้นะคะคุณขาถ้าเกิดทะเลาะกันเป็นคู่รักกันเป็นแฟนเป็นสามีภรรยากันนะคะอย่าไปพูดว่า อกหักรักคุดหรือไงคะเป็นลักษณะของการไม่เข้าใจกันนะคะ ดูคุณอย่าไปจับผิดเขาถ้าคุณจับผิดเขานะ มันจะเป็นเรื่องทันทีนะคะหรือว่าตัวคุณนั่นแหละที่ มีปัญหา มีคนคุยเยอะหรือเปล่าแล้วทำให้แฟนคุณหึงเป็นไปได้นะลักษณะแบบนั้นนะคะเจ้าชะตาเป็นคนเกิดวันศุกร์ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะคะถ้าแฟนคุณไม่เป็นคนเจ้าชู้ก็ตัวคุณนั่นแหละค่ะที่ทำอะไรให้แฟนของคุณสามีของคุณคู่รักของคุณต้องระแวงนะคะเพราะฉะนั้นนี่คะเรื่องงานนะคะลักษณะแบบเรื่องของงานเนี่ยนะคะ หางานได้ตลอดค่ะคุณ หางานได้ไวมากประทานโทษกับไพ่กระเด็นเห็นไหมคะอัศวินถือไม้เท้านะคะคุณเป็นคนที่ขยันขันแข็งเพราะฉะนั้นนะคะเห็นช่อมะกอกไหมคะที่ปลายไม้เท้าเนี่ยนะคะ ถ้าเราไม่หางานก็ไม่มาหาเราเพราะฉะนั้นเราวิ่งหางานทันทีนะคะคุณขาตอบโจทย์นะคะขอบทสรุปให้ฟังเลยนะคะคนที่เกิดในวันศุกร์ค่ะ energy แบบนี้นะคะเรื่องรักเรื่องหึงเรื่องหวงไม่เป็นไร จะเตือนเรื่องสุขภาพนิดนึงนะคะเดี๋ยวมาดามจะดูไพ่สุขภาพให้นะคะอ้าวคุณขาสู้งานอดทนขยันคุณเป็นผู้หญิงแกร่งถ้าเจ้าชะตาในคนที่เกิดในวันศุกร์เป็นผู้หญิงคุณเป็นคนที่ แข็งแกร่งนะคะคุณสู้งานนะคุณไม่เคยท้อไม่เคยถอยเลยนะคะทำต่อค่ะสร้างความดีของคุณต่อไปคนที่เข้ามาชมนะคะอาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีสิงห์เป็นไปได้นะคะหรือว่าเมษสิงห์ธนูหรือว่าเป็นคนธาตุลมก็เป็นไปได้อีกเช่นกันนะคะหรือเป็นคนราศีพิจิกก็เป็นไปได้นะคะว่าเพราะเจ้าชะตาได้เดทนะคะแต่จะเป็นคนราศีไหนหรืออะไรเช่นใดฟังได้หมดค่ะขอให้ energy นี้ฟังดูแล้วเนี่ยเป็นลักษณะของตัวคุณก็รับฟังกันนะคะเพราะว่ายังไงก็เป็นภาพโดยรวมนะคะไม่ใช่อะไรของใครคนใดคนหนึ่งคุณดูสิคะสีไม้เท้านี่ไพ่คนในสำรับนะคะสีไม้เท้าออกมาอีกเขาบอกว่าให้หันหน้าเข้าหากันคุณขาคนที่โฟกัสเรื่องงานนะคะเพราะฉะนั้นนะคะให้ลงหลักปักฐานนะคะคุณจะมีงานที่มั่นคงนะคะบอกแล้วนะคะว่าปรึกษาเจ้านายที่เป็นผู้หญิงหรือว่าพี่ป้าน้าอาหรือผู้ใหญ่หรือคุณแม่นะคะคุณป้าคุณน้าได้หมดนะคะคนที่คุณนับถือ คุณดูสิคุณอยากมีบ้านคุณอยากสร้างบ้านเพราะฉะนั้นนะคะงานมันถึงจะยังไม่ตอบโจทย์เดี๋ยวนะคะมันต้องปังเขาสักวันนะคะเป็นคนที่ไม่เคยอยู่นิ่งเลยคนวันศุกร์ขาคุณเนี่ยนะคะ ทำงานเก่งค่ะขยันนะคะ เจ้าช่างเจรจาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาความเฉลียวฉลาดของคุณเห็นไหมคะเนี่ย8ถ้วยนะคะ คำแนะนำแบบนี้เอาความเฉลียวฉลาดของคุณนะคะดีกว่าไปจับผิดคู่รักหรือแฟนคุณนะคะมาช่วยกันทำงานดีกว่านะอีกใบหนึ่งว่าอย่างไร นะคะเห็นไหมคะช่วยกันทำงานคุณดูสิ อยากได้บ้านเดี๋ยวมันก็จะได้บ้านนะคะคุณจะไม่เดือดร้อนคุณจะไม่ขัดสนที่อยู่นะคะเรื่องแม้แต่ทั้งเรื่องงานคนที่ตกงานอยู่นะคะคุณยังอยู่ได้อย่างสบายค่ะใช้เงินเก่าเห็นไหมคะใช้เงินเก่าค่ะถึงไพ่ในนี้จะไม่มีไพ่เหรียญออกมามีเห็นคะมีสี่เหรียญซึ่งเป็นเงินที่อดออมนะคะใช้จ่ายต้องระมัดระวังเพราะว่า ภายในปีนี้นะคะ ตลอดเดือนธันวาคมนี้นะคะคุณยังไม่มีงานประจำทำเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะงานออนไลน์นะคะเหมาะสมกับคุณที่สุดนะคะทำแล้วจะเฮงจะปัง6ไม้เท้าเห็นไหมคะ6ไม้เท้าคุณดูสิสำเร็จนะคะคุณคะนิ่งๆล่มๆปล่อยวางค่ะ The Fool เห็นไหมคะเดี๋ยวจะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะหลังปีใหม่อาจจะมีอะไรดีๆนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ The Key นะคะ <coughs> ไพ่ The Key จะมา <coughs> ให้คำตอบนะคะสักครู่นะคะขอแห้ง ไพ่ The Key มีคำแนะนำอะไรคะ ไพ่ The Key นะคะ เป็น keyword เลยนะคะของคนที่เกิดในวันศุกร์และทุกๆวันค่ะตอนนี้มาดามได้ก็เริ่มเอาไพ่ The Key นะคะมาเริ่มอ่านเพิ่มเพื่อจะได้ ชัดเจนและก็แม่นยำมากขึ้นนะคะ สลับไปเลยนะคะจับมาหนึ่งใบนะคะ แบบนี้นะคะ โอเค98ใบนะคะมีเรื่องราวมากมายนะคะท่านอาจารย์ชัญญานะคะ ท่านเป็นไพ่ของท่านนะคะ เธอทำไพ่ The Key ออกมานะคะเนื้อหาน่าสนใจมากๆนะคะ โอเคค่ะมาอีกแล้วนะคะเบอร์ที่83นะคะนี่ก็ถ้าเป็นไพ่ Rider Waite ก็คือ The Moon นะคะ บางครั้งเหงาถึงจะมีคู่ก็เหงาคุณดูสิใบที่83นะคะถึงคุณจะเป็นคนคู่นะคะแต่อาการนะคุณอาจจะคิดถึงบ้านนะคะคุณอาจจะมีครอบครัว นี่พูดถึงคนที่พลังงานที่ไม่ได้อยู่กับครอบครัวเพราะมันใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะคุณอาจจะคิดถึงครอบครัวของคุณ มีคุณพ่อคุณแม่อยู่ต่างจังหวัดนะคะมีลูกมีหลาน มีสามีมีภรรยานะคะที่คนที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันจะเป็นลักษณะแบบนี้หรือว่าเป็นครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งที่เป็นครอบครัวที่คุณเกิดมาจากเขาอะค่ะนะคะคือคุณพ่อคุณแม่คุณพูดง่ายๆนะคะ ติดต่อหาท่านบ้างนะคะคุณคะตัวคุณเองก็เหงานะคะแต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้นะคะยังต้องดำเนินชีวิตอยู่นะคะคนอาจจะต้อง ออกมาในสถานที่ที่คุณไม่ได้อยู่ที่บ้านเกิดของคุณไพ่ใบที่83นะคะ The Moon นะคะบางครั้งคิดมากบางครั้งเหงาค่ะไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะคะสับสนเหมือนกันนะคะบ้านก็ยังไม่มีแฟนก็ยังไม่ฐานะยังไม่มั่นคงใช้เงินก็ต้องกระเบียดกระเสียนแต่ไม่เป็นไรค่ะขอแค่อารมณ์ใจของคุณรักษาไว้ได้นะคะผู้ใหญ่เมตตานะคะคุณขาคุณนะคะ มี เทวดาอารักษ์ปกปักรักษาอย่างดีเลยนะคะและตัวคุณเองนะเป็นคนที่ยิ่งเป็นคนที่สวดมนต์ภาวนานะคะตั้งอยู่ในศีลในธรรมคุณขา ไม่ว่าปัญหาจะหนักหน่วงแค่ไหนอย่างไรคุณก็ผ่านค่ะนะคะยินดีด้วยกับคนที่เกิดในวันศุกร์นะคะ Energy เป็นลักษณะเหมือนกับไพ่ The Moon แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะโฟกัสบ้านเดี๋ยวก็จะได้บ้านนะคะมีที่อยู่คุณไม่อดตายแน่ๆนะคะเพราะคุณมีความคิดมีไอเดียสร้างสรรค์อย่างดีทุกสิ่งทุกอย่างถูกกำหนดไว้หมดแล้วนะคะคุณคะ The Justice ออกมานะคะ รบกี่ครั้งก็ชนะทุกครั้งนะคะ หลังปีใหม่นะคะคุณจะเริ่มต้นงานใหม่ๆนะคะคนที่ตกงานอยู่สำหรับคนที่มีงานมีคู่ทำงานอยู่ด้วยกันนะคะเป็นครอบครัวก็ดีไม่ใช่ครอบครัวก็ดีเป็นคนโสดก็ดีนะคะ ยังคงดำเนินงานกันต่อไปสิ้นปีนี้นะคะคุณขาเดือนธันวาคมเป็นเดือนที่ปิดงบนะคะปลายปีของทุกๆอาชีพนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ในอาชีพใดทำอะไรอยู่นะคะการเปลี่ยนแปลงที่จะเริ่มต้นขึ้นใหม่นะคะเป็นไพ่เดอะฟูลนะคะขอให้ปล่อยวางนะคะขอให้ปล่อยวางในเรื่องที่มันเกิดขึ้นแล้วนะคะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ The Death เป็นเจ้าชะตาของคนที่เกิดวันศุกร์เพราะฉะนั้นนะคะสำเร็จแน่นอนค่ะเพราะว่า อัศวินถือไม้เท้านะคะแล้วก็ตามด้วย6ไม้เท้าไพ่ของเซนจูรี่แต่ละไม้เท้าคทามีดอกไม้เห็นไหมคะคุณขานี่เขาเรียกว่าดอกไม้แห่งความสำเร็จเนี่ยคุณดูสิแล้วมีช่อมะกอกอีกไม่ต้องคิดเยอะค่ะผ่านฉลุยแน่นอนค่ะเรื่องอารมณ์นะคะปรับสมดุลให้ได้ค่ะอะไรที่มันผ่านไปแล้วเก็บความเหงาเอาไว้นะคะโฟกัสเรื่องงานค่ะคุณขาคนที่ทะเลาะกันลิ้นกับฟันค่ะกลับมาดีกันซะนะคะแล้วก็มันไม่ใช่เรื่องปัญหามากมาย สำหรับเรื่องสุขภาพระวังนิดนึงนะคะ หายใจไม่ค่อยออกนะคะคุณขาปวดหัวปวดไมเกรนก็เป็นไปได้นะคะแล้วก็นี่ค่ะสามดับปักกลางใจแบบนี้นะคะคนที่ บอกเลยว่าจักราที่5ของคุณนะคะบางครั้งนะคะคุณอาจจะปวดสะบักนะคะการที่นั่ง ทำงานมากจนเกินไปนะคะใช้คอมพิวเตอร์นะคะจ้องจอโทรศัพท์มากไปนี่นะคะระบบช่วงคอบ่าไหล่ของคุณนะคะคือจักราที่5นะคะติดต่อสื่อสารนะคะบางทีพูดอยู่เสียงหายเป็นไปได้ค่ะดื่มน้ำเยอะๆนะคะคุณขาอย่างอื่นไม่มีอะไรป่วยซีเรียสค่ะประมาณนี้ค่ะ ดวงของท่านที่เกิดในวันศุกร์ประจำเดือนธันวาคม 2564 นะคะใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะคะมีสตินะคะคุณขาทะเลาะกันก็คุยกันนะคะไม่เข้าใจกันก็สานต่อไปต่อค่ะคู่รักก็เดี๋ยวก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะสำเร็จค่ะ โฟกัสงานได้งานโฟกัสบ้านได้งานเพราะอย่างไงนะคะสิ่งที่มันจะได้มาอย่างง่ายๆเนี่ยมันไม่มีหรอกค่ะ ถ้าคุณไม่ action ไม่ลงมือทำนะคะเหงื่อต้องออกอะค่ะคุณถึงจะได้เป็นเงินเป็นทองนะคะ คุยกันได้นะคะกับแฟนค่ะปรึกษาแฟนได้เลยคุณขาถ้าเป็นคู่รักหวานแหววนะคะ สองใบเห็นไหมคะคุณบ้านเห็นไหมคะนี่นะคะ หยุดการหึงหวงไว้นิดนึงนะคะเป็นเรื่องปกติค่ะนะ ทุกอย่าง เกิดขึ้นดีเสมอประมาณนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะปีใหม่นี้นะคะเที่ยวให้สนุกค่ะคุณขา นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเริ่มต้นปี 2565 ด้วยชีวิตที่ อิ่มเอมเติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะไพ่เลข0เป็นไพ่ The Fool นะคะ คุณจะได้งานใหม่นะคะคุณขา ได้เจ้านายดีด้วยโอเคสวัสดีค่ะมาดามแองเจิ้ลนะคะถ้าชอบถ้าใช่นะถ้าถูกใจนะคะ รบกวนกด Subscribe ให้มาดามด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะขอคอมเมนต์ที่น่ารักคอมเมนต์ที่ดีคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์นะคะสวัสดีค่ะวันนี้ไปละบาย